ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย Everyone Master ทุกคนคือคนสำคัญ ธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยเงินฝากสูงเป็นอันดับต้นๆ ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทย ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยดำเนินงานภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยเริ่มเปิดดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2550 นับมาจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 15 ปีแล้ว และมาเปิดสาขาที่โคราชบ้านเราตั้งแต่ปี 2556 มีผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้า ทั้งด้านเงินฝากและสินเชื่อ โดยเงินฝากของธนาคารไทยเครดิต ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝาก นอกจากนี้ ธนาคารยังได้รับรางวัลธนาคารเพื่อรายย่อย ที่เติบโตเร็วที่สุดในประเทศไทย ในระดับนานาชาติอีกด้วย จึงมั่นใจได้เลยในเรื่องความมั่นคง และมีฐานะทางการเงินอันแข็งแกร่งของธนาคาร สามารถทำธุรกรรมได้อย่างสบายใจหายห่วง ช่วงนี้ตอบรับกระแสดอกเบี้ยขาขึ้น ธนาคารไทยเครดิต ยกทัพเงินฝาก ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นยกขบวน ชูเงินฝากประจำระยะสั้นถึงระยะกลาง รับดอกเบี้ยสูงไม่ต้องรอนาน กับโปรโมชั่นเงินฝากประจำพิเศษ 12 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี เปิดบัญชีขั้นต่ำ 100,000 บาท และสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปิดบัญชีเงินฝากกับธนาคารไทยเครดิต แนะนำโปรนี้เลย เงินฝากประจำพิเศษ 6 เดือน อัตราดอกเบี้ย 1.5% ต่อปี เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท ไม่ต้องมีเงินออมก้อนใหญ่ ก็เปิดบัญชีรับดอกเบี้ยสูงๆได้ รับฝากสูงสุดต่อรายไม่เกิน 30 ล้านบาท ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดเท่านั้น อีกหนึ่งเงินฝากที่พลาดไม่ได้ นั่นก็คือเงินฝากประจำทันใจ เงินฝากหนึ่งเดียวที่ให้ดอกเบี้ยทันทีณวันฝาก สามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลย ไม่ต้องรอจนครบกำหนด ระยะเวลาการฝากเงินต้น 12 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.1% ต่อปี เปิดบัญชีขั้นต่ำ 100,000 บาท และฝากสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาท สำหรับคนที่ต้องการสร้างวินัยการออม มาเปิดบัญชีเงินฝากปลอดภาษี รับดอกเบี้ยเต็มๆ 2% ต่อปี เลือกฝากเท่ากันทุกเดือนตั้งแต่ 1,000 บาท จนถึง 16,500 บาท ต่อเนื่อง 36 เดือน สำหรับบริษัทห้างร้านที่เป็นนิติบุคคลทั่วไป และนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไร หากกำลังมองหาเงินฝากดอกเบี้ยสูง และมีความคล่องตัว แนะนำเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธุรกิจ Biz Plus ที่ให้ดอกเบี้ยสูงสุด 1.15% ต่อปี สำหรับยอดเงินฝากตั้งแต่ 20 ล้าน ถึง 50 ล้านบาท พร้อมรับดอกเบี้ยทุกเดือน ฝากถอนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน สำหรับชาวโคราช ถ้าหากอยากจะเปิดบัญชีกับธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย ไปกันได้ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา ตั้งอยู่ชั้น B โซนธนาคาร เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 น.ถึง 18 น.เบอร์โทรศัพท์ 044 342 342